ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้วันนี้พระอาจารย์จะมาอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ให้โชคดีร่ำรวย รวยศีลรวยธรรม รวยเงินรวยทอง รวยข้าวรวยของ ให้โชคดี เป็นเศรษฐีในมื้อนี้ เศรษฐีใจบุญ นายทุนใจดี ขอให้โชคดีร่ำรวย ถ้ารวยแล้วก็อย่าลืมฮักษาศีลฮักษาธรรม ศีลธรรมจะได้ฮักษาความรวยเฮาไว้ ขอเจริญพร
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ມາໄດ້ແລ້ວ ມາໄດ້ແລ້ວ. ເປົ່າບໍ່ເປັນ.
ເອົາ ເປົ່າ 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 ເປົ່າອີກ ເປົ່າອີກ. ເປົ່າ ເປົ່າ ເປົ່າ. ສອງ ສາມ ເອົາ. ຮະ?
ທີມນັ້ນແຕກກ່ອນ.
ທີມໃດແຕກແລ້ວບາດນີ້? ເອົານະ ອັນນີ້ຂອງຜູ້ໃດແລ້ວນີ້? ທີມໃດ?
ທີມນີ້ ທີມນີ້.
ເອົາ ມາ ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ເປັນນຳພະອາຈານ ຕ້ອງເອົາສີແດງສີນັ້ນເນາະ. ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ຕີນ ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ປາກ ໃຫ້ໃຊ້ແຕ່ມື. ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ມື ເຮັດຈັ່ງໃດກໍຢ່າ ໄອ້ແບບ ໃຫ້ມັນແຕກກໍພໍນະ ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ອັນອື່ນ ໃຫ້ໃຊ້ແຕ່ມື. ເມື່ອເຈົ້າຊິຈັ່ງເອົາບີບ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍໄດ້. ເອົາ ພ້ອມແລ້ວນະ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ອ້າວ ດຽວມອບທຶນການສຶກສາໃຫ້. ທີມຊົດເຊີຍກ່ອນເວີຍເຮີ້ຍ. ເອົາ ເປົ່າໃຫ້ມັນແຕກ ເປົ່າແລ້ວກໍມັດ ຟັງເດີ ເປົ່າແລ້ວກໍມັດ ມັດແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ມັນແຕກ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ອຶບ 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 ບີບ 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 ບີບ.
สรุปก็คือ องค์นี้หายใจเกือบบ่ทัน อ้าว ชนะไป เอา 50,000 เอาเฮ้ย หมู่คนแพ้ 10,000 กีบ เอาไว้ซื้อขนมเว้ย
10,000 ກີບ
ກັບ ບຸກຄົນ
ตัดออกไป อ้าว ขวาแล้วเนาะ ขวาแล้วนะ ขวา ขวายกไว้ ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา เอ้ย เกือบ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อยู่เฉยๆ เนี่ย อันนี้ยกบ่ เมื่อกี้ยกบ่ เอา ให้โอกาสใหม่ โอกาสใหม่ เกือบแล้วเว้ย เฮ้ย ยังจักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 คนนี่ เอา ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย แสดงว่าคนนี้เริ่ม เอาออกไป
จะรวย จะมีเงินเก็บ ມັນແມ່ນແທ້ບໍ່ພະອາຈານ? ບັດຂ້ານ້ອຍລະຟັງຄວາມເມຍ ເງິນໝົດ ເງິນໝົດ. ຕອບຂໍ້ຂ້ອງໃຈໃຫ້ຂ້ານ້ອຍແດ່ຂ້ານ້ອຍ.
ເປັນຫຍັງຈຶ່ງໝົດເອົາ?
ເມຍເອົາໄປຊື້ເລກ.
ໂອ້ໂຫ ຜູ້ໃດເຊື່ອ ພະອາຈານບອກວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດເຊື່ອຟັງເມຍ
ໂດຍ
ແລ້ວຈະມີຢູ່ມີກິນ ຈະລ່ຳຈະລວຍ.
ໂດຍ.
ວົງເລັບ
ໂດຍ.
ເມຍນັ້ນຕ້ອງບໍ່
ຂ້ານ້ອຍ.
ພ້ອມແລ້ວ ພະອາຈານຊິພາໄຫວ້ພະພ້ອມກັນເດີ້ ໄຫວ້ພະຮັກສາສິນພ້ອມກັນ. ອາຣາ ສາທຸ ອອກໄມ່ອອກເດີ້.
ອັນນີ້ກາແຟ ອັນນີ້ນະ.
ກາແຟ ໄດ້ຄົບຊຸດແລ້ວ.
ຂອງມັກເຈົ້າບໍ່? ກາແຟ
ຂອງແນວມັກເນາະ. ໄດ້ຄົບຊຸດແລ້ວເວີຍ.
วันนี้หลวงพี่มาที่บ้านคุณยาย เนื่องด้วยช่วงก่อนหลวงพี่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือคุณยาย ก็คุณยายคนนี้เขาตาบอด ลูกผัวอะไรตายกันหมดแล้ว นี่ก็คือสภาพ ທາງໃດໝົດລະ?
ຫາຍສາບສູນເບິດ.
ວ່າຫາຍສາບສູນ.
ຫາຍສາບສູນໄດ້ຈັ່ງໃດ? 14 ປີແລ້ວຍັງບໍ່ເຫັນຍິນຂ່າວ ຍິນຂ່າວໃສ. ຜູ້ລູກຊາຍໃຫຍ່ ເຖິງພໍ່ເຖິງລູກ. ບັດນີ້ພໍ່ຕາຍ ລູກກໍໄປຈັ່ງໃດ ໄປຈັ່ງໃດບໍ່ເຫັນ. ມາຢູ່ນີ້ 14 ປີ.
ມາຢູ່ນີ້ 14 ປີແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ ບໍ່ເຫັນລູກມາຫາ. ມາປີທີແລກຫັ້ນສົ່ງເງິນມາໃຫ້ຢູ່.
ອໍ.
มาตะพุ่นตะปีที่แรกเลย13 ปีเงียบเงียบซีรี
เงียบมิดซีรีคือไม่ติดต่อหาเลย
บอกผู้หนึ่งก็หายสาบสูญคือกัน
หายตั้งแต่อายุ6 ขวบนะโยมโดนขโมยนะ
ผู้สุดท้องหันหายตกน้ำตาย
ตกน้ำตาย
แม่นนะ
ตกอยู่ไสล่ะ
ตกอยู่นี่แหละเนี่ย
เฮ้แต่ก่อนมีทุ่งไร่ทุ่งนาไหม
นี่ขายเบิดขายไปตามหาลูกเบิดตั้งหลาย ตามใช้กระบอกเห็นบ่เจอ หางใดก็ไปเจอหางใดก็แล้วบ่เจอมาขายให้ขายหน้าเป็นน้ำหาลูกหาเต้า
เวลาที่ฝนตกมามันน้ำหัวบ่ น้ำตกบ่
อันหัวอยู่
หัวอยู่บ่
คือตกลงมาเกือบนั้นถือหัวตายนะแยกออกมาว่าจะมาถอดอันสายตู้เย็น โอ้ยไปถอดสายตู้เย็นออกก่อนนั่นสั่นแยกออกหน่อยเดียวทั้งลงมาเลย
เกือบตาย
เกือบตาย
<laughs> ดูจากลักษณะนะอาตมาว่าฝนต้องลง ดูนะ โอ้อยากจะมีเงินสักก้อนที่จะมาช่วยแล้วซื้อบ้านหลังใหม่มาให้คุณยายเลยจับเบิ่งนู้นไหมไง
ค่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้น้ำอีหยังอันนี้น้ำซอสภูเขาทอง
บ่ดีดีแล้วได้ซอสมาใส่ผักใส่กิน
เราดีใจเราตะโกนเลย โอวัลติน โอวัลตินกินเป็นยี่เนาะ
คือบ่มีกาแฟมาให้เดียว
นม อีก2 ถุง 3 ถุงแล้ว อันนี้กาแฟอันนี้นะ
กาแฟ ได้ครบชุดแล้ว
กัน คือ บอกว่าตั้งใจมาหา บอกว่าเอิ้นว่าจะได้บอกว่าโอ้ไปถ้าไปลาวบ่เห็นพระอาจารย์ลิ้นนี่คือบ่กลับ ปา ตุ คือคาใจเรื่องนึงว่าซั่นซะ เรื่องที่บอกว่าพระอาจารย์ลงว่าผู้ใดเชื่อเมียแหละผู้นั้นรวยนะ โอ้โห ก็เลยบินมา ก็อย่างที่พระอาจารย์ว่านั่นแหละถ้า ผู้ใดที่ คำพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่ามีศีลข้อหนึ่งคือข้อ3ข้อ3นี่คือเมียก็ต้องให้เสื้อผัวผัวก็ต้องให้เสื้อเมียก็คือศีลข้อ3เนี่ยบ่นอกใจลูกบ่นอกใจผัวบ่นอกใจเมีย อย่างพระอาจารย์เคยว่าผู้ใดเชื่อเมียเนี่ยฮักเมียเนี่ย จะมีเงินเก็บ เพราะว่าหยังเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่เอาไว้นำเมียเวลาบ่มีเงินผู้สาวน้อยก็สิบ่ได้มักเฮา ในเมื่อผู้สาวน้อยบ่มักเฮา มันก็เงินกับ
เล็ก
ดีใจบ่
ดีใจ อยากมาเห็นแต่โดนแล้ว
อยากมาเห็นแต่ดน ป่าโต เอา ร่วมบุญอยู่เนาะ โอ้ สาธุ เอา เบิ่งกล้องใดบาดนี้ สาธุ อีดูตนแม่ใหญ่นี่อายุ 70 ละคานเข้ามา เอา สาธุ อย่าเหยียบกันเด้อบาดนี้ เอา แม่ออกบอกว่าเหมาเครื่องมาแต่อเมริกา มากราบพระลิน เอา สาธุ เอา เบิ่งกล้องใดบาดนี้ฮะ เอา แม่ใหญ่นี่ท่าเกือบ 30 นาทีละ เอา เบิ่งกล้องใด เอา แม่ออก อยู่ไส กล้องเจ้า เบิ่ง ข้อยสิเบิ่งเป็นพิเศษให้ เอา เอา สาธุ เอาอีก 5 นาทีเด้อ สิบรรยายธรรมะสักหน่อย เอา ผู้ใดก็ได้มาหาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาแต่ไสเจ้าอะนะ มาพุ้นเด้ ชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมงพุ้นเด้ หาบ่อนนั่งนี่ดีเด้ มีกาแฟบ่ สันกาแฟแต่เดี๋ยวบ่แพ้โยมเด้ ก็หานั่งเป็นแถวงามๆ มึงดู นั่งเป็นแถวงามๆ เป็นแถวงามๆ มึงดู เฮ็ดเป็นแถวงามๆ เฮ็ดเป็นแถวซื่อแถวงามๆ อันนั้นซับไปทางพุ้นซะ อันนั้นยกไปทางพุ้น โอ้ ขันนั้นยกไปทางพุ้นซะ นับเบิ่งเด้อจักคน นับเบิ่งเด้อ นับเบิ่งเด้อจักคนสวดมนต์ สิพาสวดมนต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 รวมๆ ประมาณ 60 คน รวมทางนอก รวมทางนอกก็ประมาณ 60 คน บ่แม่นบอกเลข แม่นหยังก็ไปตีโยงเป็นเลขมาหมดละเจ้า แม่ออกพ่อออก 60 คน พระสอง บ่แม่นสิหก บ่แม่น 620 บ่ เนอะ